สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่รักทุกท่านค่ะ คลิปนี้แอดมินก็มาอัปเดตข่าวสารการคาดการณ์ประมาณน้ำตาลโลกของปีหน้านะคะ คาดว่าในปีการผลิต สองพันยี่สิบสองทับสองพันยี่สิบสาม ทั้งโลกจะผลิตน้ำตาลได้ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าจุดหก ล้านตันนะคะ ซึ่งน้อยกว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ดทับสองพันยี่สิบสอง ประมาณ สี่ ล้านตันค่ะ สาเหตุหลักก็มาจากอินเดียนะคะ ซึ่งอาจไม่สามารถผลิตได้มากเหมือนเดิมค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ ความต้องการบริโภคน้ำตาลของปี สองพันยี่สิบสองทับสองพันยี่สิบสาม อาจเพิ่มขึ้นสูงกว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ดทับสองพันยี่สิบสอง ประมาณ สาม ล้านตันค่ะ อันเนื่องมาจากการฟื้นตัวของภาคเศรษฐกิจภายหลังจากสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า คลี่คลายลงค่ะ จึงมีความเป็นไปได้ว่าปริมาณน้ำตาลของปี สองพันยี่สิบสองทับสองพันยี่สิบสาม จะน้อยกว่าที่สามารถผลิตได้ประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านตันค่ะ โดยคาดว่าเป็นการลดลงประมาณ แปดแสน ตันจากภาคกลางตอนใต้ของบราซิลนะคะ เนื่องจากปริมาณน้ำฝนที่ลดลงประกอบกับสภาพความแห้งแล้งรุนแรงที่เกิดขึ้นในคิวบาเป็นต้นนะคะ นอกจากนั้นนะคะ คาดว่าปริมาณน้ำตาลของสภาพยุโรปทั้ง ยี่สิบเจ็ด ประเทศจะลดลงจากปีก่อนหน้าประมาณ เจ็ดแสน ตันค่ะ ไปอยู่ที่ประมาณ สิบห้าจุดห้า ล้านตัน ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากต้นทุนการผลิตที่ปรับเพิ่มสูงขึ้น รวมทั้งการแข่งขันของพืชอื่นที่สามารถให้ผลตอบแทนดีกว่า เช่นข้าวสาลีค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ แอดมินก็ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมคลิปค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Stand tall, ready for a fight, believe me. When they try the chains, you can say no, free me.